ซึ่งล่าสุดเบลล่าราณีกองทัพพีทเกริกชิวเลอร์และก็ต้นณัฐนนท์ชลพีนักแสดงและก็ผู้จัดของละครเรื่องดังกล่าวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสออกอากาศทางช่องสามโดยที่นอกจากจะพูดถึงละครที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้อย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการก็ยังถามถึงกระแสข่าวลือระหว่างเบลล่าและก็พระเอกคู่ขวัญอย่างโป๊ปธนวรรธน์ที่ออกมาในทำนองว่าไม่ถูกกันและก็จะไม่ร่วมงานกันแล้วซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นางเอกสาวก็ได้เคลียร์อย่างชัดเจนว่าไม่ได้มีปัญหากันอย่างที่เป็นข่าวพร้อมกับทั้งยังบอกข่าวดีอีกด้วยว่าจะมีผลงานละครร่วมกันอีกสองเรื่องทีเดียวซึ่งหนุ่มกรรชัยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวที่ค่อนข้างจะดังเหมือนกันเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เขาก็จะมีข้อมูลเอาไว้ว่ามีพระเอกกับนางเอกคู่หนึ่งมีปัญหากันซึ่งทั้งสองคนดังมาจากละครเรื่องในอดีตถ้าอ่านจบแล้วก็หลายๆคนเข้าใจว่าจะเป็นคู่ของเบลล่ากับหนุ่มโป๊ปที่เบื้องหน้าก็ดีกันแต่ลับหลังไม่ถูกกันเลยเบลล่าราณีก็ตายแล้วถ้าหากเบลล่ากับพี่โป๊ปไม่ถูกกันก็คงจะไม่มีใครถูกกันอีกแล้วในโลกใบนี้กับพี่โป๊ปสนิทสนมมากเพราะว่าเราทำงานด้วยกันมานานและเราก็ยังมีงานต่ออีกสองเรื่องพรหมลิขิตและก็บุพเพสันนิวาสสองซึ่งเบลล่าราณีก็ยืนยันว่าจะไม่มีอะไรอย่างที่เป็นข่าวออกมาแน่นะคะ